ชีวิตคู่ที่ไร้สุขจะจบลงยากเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่มีหญิงคนหนึ่งพลิกประวัติศาสตร์ อยากรู้ไหม เธอทำได้อย่างไร สมัยรัชกาลที่ 4 สิทธิหย่าหญิงแทบไม่มีเลย ถูกมองเป็นสมบัติสามี อำแดงเหมือนจากอ่างทองต้องการเลิกสามีเดิมเพื่อแต่งงานใหม่ นี่คือเรื่องใหญ่ผิดขนบโบราณในยุคนั้น เธอไม่ยอมแพ้ ยื่นฎีกาถึงรัชกาลที่ 4 ด้วยตนเอง พระองค์วินิจฉัยให้อำแดงเหมือนหย่าได้ หากไม่ต้องการสามีเก่าแล้ว แต่ต้องคืนสินสอดทองหมั้นทั้งหมดที่สามีเคยให้พ่อแม่เธอ ทางจิตวิทยา มนุษย์ทุกคนโหยหาอิสระ เลือกคู่ชีวิตและความสุข คำตัดสินนี้คือจุดเริ่มต้นการยอมรับเจตจำนงอิสระของผู้หญิงไทย แม้มีค่าใช้จ่าย แต่เปิดประตูทางเลือกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับสตรี นี่คือการปฏิวัติสำคัญ เปลี่ยนมุมมองสิทธิสตรีในไทย คดีอำแดงเหมือนจึงกลายเป็นตำนานสำคัญ ส่งผลถึงกฎหมายสมรสปัจจุบัน ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ